สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะพี่น้อง พา FC วันนี้จะพา FC ไป ส่งรถนะครับนะส่งรถลูกค้าครับผม อ่ะ ก็ ไปส่งรถเกี่ยวให้ลูกค้าครับวันนี้ มา นี่เดี๋ยวจะเอา S700 ไปเลยครับวันนี้ จะหนักจัดเต็มนะครับผม นี่ ก็ อยู่ไม่ไกลมากนะครับอยู่ไม่ไกลมากก็เดี๋ยวจะเดินทางตอนนี้แหละครับนะ เดี๋ยว เราจะไปเอารถเกี่ยวที่สวนนอกนะครับผม ไปกันเลยครับ อ่ะตอนนี้ก็มาถึงอู่แล้วนะครับตอนนี้ ก็ลืมครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับลืม ใส่แวแท็กครับ ใส่แวแท็กครับคันนี้ ซ่อมไป หลายอย่างพอสมควรนะครับคือว่าหลายอย่างเลยแหละ นะครับนะก็ทำ น่าจะรวมๆ15 วันนะครับ15 วันนะครับก็จ้างลูกน้องหลายคนครับ ช่วยกันครับ วางปั๊มใหม่นะครับคันนี้ นี่ครับใส่ปั๊มใหม่ครับคันนี้ ใส่ปั๊มใหม่ทำแท่นใหม่นะครับนะเปลี่ยนมอเตอร์นะครับแล้วก็ เปลี่ยนสายพานนะครับเช็คตู้ให้นะครับนะ เช็คตู้แล้วก็ ตัดคอใหม่ครับคอเอียงครับ โอ้ ถือว่าทำหลายอย่างนะครับนะทำหลายอย่างครับ เปลี่ยนซีลกงซีลกรุ๊ปเรียบร้อยครับ ก็เหลือพวกหัวจรวดใบมีดครับเจ้าของรถเขาจะไปเช็คเองครับ ส่วน โดยรวมตัวรถก็ ถือว่า โอเคแล้วนะ FC ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะสวัสดีครับตาแก่ครับสวัสดีครับ
ครับมาดูรถ
อ๋อเอาคันไหนครับ
ก็
อ๋อคันนี้นะ
ยังตอนนี้ชอบคันนี้เขาจะเอาไปขนรถ
ชอบคันนี้
เกี่ยว
เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเทรลเลอร์นะครับ นี่ เน่าครับต้อง ไป ขึ้นเทิงเลยมึง เอาบ่ไปเจ้าหัวหน้าบ้างเนี่ย
เครื่องนี้มาถือหรอกถือสายไฟ
โอ้ ถึก
ถือแพ้ไหนอันนั้นมันไม่คู่
กันไว้แน่แก้ว ขึ้นเทิงแล้วเฝ้ายางน้ำยันยามตก ใกล้ๆเอง นี่ครับ ลูกน้องนี่ ทำใจยากครับพวกนี้ อ่ะไม่ว่ากันครับ ก็ขึ้นไม่ยากครับ แล้วก็ขึ้นไม่ง่ายนะครับนะ เปลี่ยนระบบปั๊มเปลี่ยนอะไรมาใหม่ แต่เจ้าของไม่ได้ทดรอบนะครับ ก็ สั่งให้เราทำไงแล้วก็ทำอย่างนั้นเลยครับ เพราะว่า บางทีเราจะทำเยอะไม่ได้ครับ นะครับนะ ก็ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ใช่เลย ใจจากอู่ผมไป บ้าน ลูกค้าไม่ไกลมากครับ นี่รถใครไม่รู้ครับ ไป เดินทางกันครับวันนี้ ยาวๆครับ อันขึ้นมานี่สูบแต่ยาเดี๋ยวนี้ก็มันนะ ไป เดินทางครับ มันมานครับ ส่วนแผลเล็กๆน้อยๆก็เจ้าของรถไปเก็บเองครับ ว่าให้เราทำทั้งหมดเลยก็ไม่ไหวครับไหนจะต้องจ้างค่าช่างค่าอะไรอีกเนาะ FC เนาะ ไม่บ้ากันครับเอ้าคลิปนี้ก็เราติดตามผลงาน ป๋าเหลาเจริญทรัพย์กันต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ